ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามผลงานทางช่องครับ อ่า สำหรับช่วงนี้ก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณและขออนุอนุโมทนาบุญนำเอ่อ เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตทางกรุงเทพเนาะครับเพิ่นได้โทรมา สั่งปิดไถ่ชีวิต อ่าให้เอาไปลงวัด อ่าแถวห้วยเมฆครับวัดนี้อย่างมั่ววัดสาบัว นี่ครับ ภรรยากำลังไล่ขึ้นอยู่ไปลูกไปขึ้นรถไป ไปคำไปคุ้นไปไปไปโดดโดด ไปลูกไปไป ขึ้นง่ายๆลูกไปไป นี่ครับพี่น้องครับงัวไทยชีวิตสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ถ้าไรงัวบ่ขึ้นรถว่าหันโอ้ บ่ได้แหบข่อยดอกเจ้ามาเลี้ยง ข่อยบ่ติ้งนั่งนั่งให้เจ้าแท้ละเอางัวบ่ขึ้นรถเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ค่าจ้างเนี่ยนี่มื้อแรงต้องเลย อันนี้ให้เมียเลยครับ ติ้งนั่งนั่งอะครับ เพิ่นมารับจ้างเอางัวขึ้นรถให้ นี่ครับขออนุอนุโมทนาบุญนำด้วยครับพี่น้องครับ อนุโมทนาบุญนำเจใหญ่ใจสปอร์ต ให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพเงินทอง อ่าสุขภาพใจสุขภาพกาย อ่ารวยทั้งทรัพย์สิน รวยทั้งน้ำใจครับนี่ครับเป็นสื่องัวไทยชีวิต เราก็เอาให้ไทยบ้านเลี้ยงแล้วครับไทยชีวิตแล้วเพิ่นก็สิให้ไทยบ้านเลี้ยง ครับ รอชมชุดใหม่ต่อไปเลยครับเดี๋ยวเฮามานำเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นงัวดีราคาถือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ